ประเทศอื่นๆนะครับที่สะท้อนผ่านมาทางสื่อภาคประชาชน ก็คือเรื่องการตระหนักรู้ทางด้านมิติทางด้านวัฒนธรรม นะครับอาจจะเริ่มต้นรายการที่เชื่อมร้อยสะพานเช่นตั้งแต่อาหารเมื่อเช้ามีบางท่านพูดว่าอาหารแทบจะไม่แตกต่าง การแสดงแทบจะไม่แตกต่าง ผมขอถามว่าท่านได้ ศึกษามันอย่างจริงจังแล้วหรือยังก่อนที่จะบอกว่ามันไม่แตกต่าง ผมคิดว่า เรายังจะต้องศึกษาทำการบ้านเรื่องนี้เยอะนะถ้าเราได้พูดคุยกับภาคประชาชนจริงๆ เราจะรู้ว่า หลายๆท่านก็คงลงพื้นที่บ่อย จะทราบว่าแม้แต่ในอำเภอ ที่ห่างไกลกันนิดเดียวก็ยังมีความแตกต่าง ภาษาอะไรกับ ประเทศแล้วท่านจะบอกว่ามันไม่แตกต่างอันนั้นน่ะคือการที่เราฉาบฉวยฮะ เราฉาบฉวยปั๊บเราก็จะบอกไม่แตกต่าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราศึกษาจริงๆจังๆแล้วการรวมกันเป็นประชาคมมันคงไม่ใช่เรื่องหลวมๆที่ว่ามานั่งรวมกันแล้วก็ จับมือหลวมๆไม่ใช่นะฮะ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยถึงจุดๆหนึ่ง เราก็จะไม่สามารถพัฒนา ไปได้อย่างพร้อมเพรียงกัน มันเป็นการมาร่วมกันเฉพาะกิจเพื่อเหตุผลบางอย่าง มาเซ็นอะไรกันใช่ไหมฮะแล้วก็ไปกระทบกับคน600ล้านคน ซึ่งถ้าทำอย่างนั้นก็แล้วสื่อมวลชนเองก็คงจะต้อง รับผิดชอบด้วย ถ้าเผื่อว่าถึงจุดนั้นใช่ไหมฮะอีก3ปีข้างหน้า5ปีข้างหน้าเรามีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ซึ่ง อาจจะนำโดยสิงคโปร์นำโดยมาเลเซียนำโดยบรูไนด้วยเหตุผลต่างๆนานาของเขานำโดยเมียนมาแล้วแต่ใครเป็นเจ้าภาพก่อนเงี้ยแล้วก็มาเซ็นทรีตี้อะไรกันไม่รู้แล้วก็กระทบ600ล้านคน ส่วนหนึ่งผมคิดว่าสื่อมวลชนเองก็ต้องรับผิดชอบร่วมรับผิดชอบที่ท่านไม่ได้ ศึกษาทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นเวลานี้เรามีเวลา3ปี นะครับคิดว่าองค์กรอย่างไทย PBS น่าจะพร้อมแล้วที่จะ นำตรงนี้ออกไป แต่ว่าเราจะขาดไม่ได้ที่จะดึงเอาภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุดกลุ่มหลังจอที่จะช่วยพัฒนาองค์กรและรายการ นะครับรวมทั้งหลักสูตรที่ท่านอาจารย์พูดถึงเนี่ยซึ่ง ผมคิดว่าเราโหยหากันมานาน อาจารย์เกษมใช่ไหมครับสิริสัมพันธ์ที่เมื่อก่อนท่านก็อยู่เคยอยู่ที่ม.กรุงเทพ เป็นระดับผู้ก่อตั้งทางความคิดเนี่ย ท่านก็เคยพูดเอาไว้ว่าจริงๆแล้ว เราจะต้องสอนนิเทศศาสตร์ควรจะ เน้นเรื่องของความคิดเรื่องของทัศนคติให้มากๆอาจารย์พูดถึง message เมื่อกี้ผมชอบใจมากเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่า เราไม่ได้ค่อยใช้เวลาสังเคราะห์ว่าเราจะสื่อสารอะไรออกไป เพราะว่าเราวิ่ง ชนประเด็นมากมายบวกกับ ใช่ไหมฮะ deadline ทุกวี่ทุกวัน ไทย PBS ชัดเจนว่ามีจุดยืนจุดหนึ่งก็คือ มีจุดยืนว่าจะไม่ไปตามกระแสลักษณะนั้น อันนี้ผมคิดว่าต้องรักษาตรงนี้ให้ชัดเจน นะครับ แล้วก็ไม่งั้นต่อไปเราก็จะเปลี่ยนจากวิ่งตามนายกยิ่งลักษณ์เป็นวิ่งตาม10ประเทศ ยิ่งเหนื่อยหนักกว่าเดิมอีก แล้วผมถามว่าอย่างนี้รายงานข่าวอย่างนี้จะทำยังไง จะไปกันยังไง ใช่ไหมครับ แล้วก็ผู้ฟัง ผู้ชมเขาจะเชื่อใคร แล้วเรายังมีสื่อภาคประชาชนที่ลุกขึ้นมาทำ เว็บไซต์ส่วนตัวโซเชียลมีเดียเป็นกระบอกเสียงของตัวเองอีกมากมาย ลองนึกภาพว่ามันคูณแสนคูณล้านเข้าไป คูณ10ล้านเข้าไป จะเชื่อใคร จะเกิดปรากฏการณ์ information อะไร overload ตาย มันไม่วันวันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะ ข่าวเข้ามาอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ภาคประชาชนเขาก็ลุกขึ้นมาทำของเขา ผมถามว่านี่แหละ ถึงเวลาแล้ว ผมว่าคิดว่าถึงเวลาแล้วนะ ที่เราจะต้องตั้งหลักกันดีๆ ว่าเราจะเดินกันยังไง แล้วก็คิดว่า องค์กรสื่อลักษณะนี้นะครับ บวกกับสิ่งดีๆที่กำลังเปลี่ยนแปลงในระดับมหาวิทยาลัยครับ
สื่อรู้สึกว่าจะเป็นหลายหลาย อย่างนะครับวันนี้เป็นทั้งยาวิเศษเป็นทั้ง แพะเป็นทั้งนะคืออะไรที่อยากได้นะฮะก็บอกว่าสื่อต้องทำอะไรที่บอกว่าไม่ค่อยประสบผลสำเร็จก็เพราะสื่อไม่ทำนะฮะหรือว่าทำไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะก็ ในมุมมองของสื่อเนี่ยนะครับเราแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะว่าทุกวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับเรื่องหนึ่งที่เรากำลังพยายามจะให้ความสำคัญมากก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศในอีก3ปีข้างหน้าความจริงองค์กรนี้ที่เราคุยกันตั้งแต่เช้านะครับว่าอาเซียนมีมานานแต่ที่เราเกิดจะต้องลุกขึ้นดูว่าภายใน3ปีเนี่ยเพราะว่ามันจะมีอีก step หนึ่งของอาเซียนนะครับที่จะเป็นประชาคมเศรษฐกิจเดียวกันความเปลี่ยนแปลงรายละเอียดมันจะมีเยอะนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ฟังจากอาจารย์ปาลพลแล้วนะฮะเดี๋ยวทั้งสองท่านกรุณาช่วยหาคำตอบด้วยแล้วกันว่ามีคำตอบในสิ่งที่อาจารย์ปาลพลพูดเมื่อสักครู่ไหมแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นนะฮะ